หลังจากทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีก็มีผลกระทบโดยเฉพาะเรื่องของความเกลียดชังเยอะเหมือนกันนะฮะ อย่างล่าสุดเนี่ยที่แคนาดาครับแฟนกีฬาชาวแคนาดา พร้อมใจกันโห่เพลงชาติสหรัฐ ในการแข่งขันทั้งฮอกกี้น้ำแข็ง เอ็น เอช แอล นะครับและการแข่งขันบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ที่ทีมจากสหรัฐเนี่ยไปเยือนแคนาดา เนี่ยฮะเป็นช่วงที่เพลงชาติของสหรัฐขึ้น นี่ฮะ เสียงโห่เนี่ยแทบจะกลบเสียงร้องจริงๆเลยนะครับ ซึ่งการโห่ในครั้งนี้ของทางแคนาดาสะท้อนถึงความไม่พอใจของชาวแคนาดาที่มีต่อการขึ้นภาษีของทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งอาจจะเป็นจุดให้เกิดสงครามการค้าในทวีปอเมริกาเหนือ ตอนนี้ครับร้านค้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในแวนคูเวอร์ที่ประเทศแคนาดาก็ติดป้ายสนับสนุนให้ซื้อสินค้าของแคนาดาหลังจากที่นำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ห้าแบรนด์ใหญ่ของสหรัฐออกจากชั้นวางจำหน่ายด้วยนอกจากนี้ในโซเชียลมีเดียของแคนาดาก็เผยแพร่แนวทางหลีกเลี่ยงการซื้อหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำในสหรัฐแหละครับ